สวัสดีครับ วันสิ้นเดือน สิงหาคมพศ 2568 ครับ วันนี้อยากจะไปเที่ยวครับ เที่ยวแถวเยาวราชครับ เริ่มต้นที่รถไฟ BTS วุฒากาศครับ ไปที่ BTS บางหว่าในราคา 15 บาทครับ หลังจากที่ถึงบางหว่าเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาซื้อเหรียญ ไปวัดมังกรครับในราคา 30 บาทครับ
Station Passengers can connect or thank you.
หลังจากถึง MRT วัดมังกรเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกช่องหมายเลข1ครับ ถนนแปลงนามครับ ก็จะมาเจอถนนแปลงนามนะครับ จะเดิน ไปตามถนนแปลงนามผ่านไชน่าทาวน์ครับ ไปจนถึงสี่แยกหมอบีครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาก็เดินไปเรื่อยนะครับ ก็จะเห็นป้ายวัดได้เลยครับ